หนุมานอาสา ผู้ชนะ10ทิศ หลวงพ่อทองดี วัดท่าเกวียน ท่านได้รับฉายานี้ในงานพุทธาภิเษก ที่วัดชนะสงคราม วัตถุมงคลของท่านเนี่ยจัดว่าเป็นของหายากนะครับหายากมากๆสำหรับหนุมานอาสาแบบนี้นะครับจะมีทั้งพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่ ดูรักให้เก่าๆนะครับดูรักให้เก่าๆรักเนี่ยยุคเดียวกับวัดสะพานสูงนะครับอย่างหลวงปู่กินเลยนะ ความแห้งของรักนะครับ การถลอกของผงเนี่ยถ้าลึกลงไปเนี่ยถึงผงเนี่ยจะเห็นเป็นผงนะครับ แล้วก็ในตัวผงจะมีความแห้ง นะในเรื่องของตำหนินะครับไม่มีในพิมพ์นะครับเนื่องจากว่า ร่างให้ดีไว้ก่อนนะครับจำรูปร่างขององค์พระให้ได้ขนาดขององค์พระให้ได้นะไม่มีเส้นแตกไม่มีเส้นลายนะครับไม่มีเส้นกลายไม่มีเส้นชี้นะครับเพียงแต่ว่าจำรูปร่างของพระให้ได้จำขนาดให้ได้จำความเก่าให้ได้ของรักให้ได้นะครับแล้วก็จำเนื้อผงแห้งๆข้างในนะครับถ้ามีโอกาสได้เห็นนะก็คุณก็จะได้ของแท้แหละ